พี่จี๊ดพอจะแนะนำสายงาน HR สำหรับคนที่ไม่ค่อยแสดงออกไหมคะ คุณเอเซลีรัชนีนะครับ ไม่แน่ใจว่าเข้าใจคำถามไหมนะฮะ
ค่ะ มาค่ะ
ครับ
คือไม่ค่อยแสดงออกนี่คือไม่กล้า หรือแสดงออกไม่เป็น นะคะ หรือไม่อยาก สามอย่างนี้แตกต่างอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ คือคนที่ไม่มีโอกาสนะคะ และไม่ได้มีโอกาสทำแต่คนที่มีโอกาสแต่ทำไม่เป็น นะคะ อันนี้ก็ต้องถามว่า ตัวตนเมื่อกี้พี่ที่บอกว่าต้องมีมนุษยสัมพันธ์
ครับ
ต้องชอบทำงานร่วมกับคนนะคะ อันนี้ต้องถามว่าท่านที่ถามเข้ามาเนี่ย ที่บอกว่า อะไรนะคะไม่
บอกว่าพี่จี๊ดพอจะแนะนำสายงาน HR สำหรับคนที่ไม่ค่อยแสดงออก
ค่ะคือไม่อยากแสดงออก หรือแสดงออกไม่เป็นนะคะ ถ้าไม่อยากแสดงออกเนี่ยก็จะอยู่ในสายงานของการวิเคราะห์ ข้อมูลนะคะ คือเรื่องของการทำ เขาเรียกอะไรคะ ค่าจ้าง
ครับ
นะคะ การทำ reward
ครับ
นะคะ compensation and benefit อะไรพวกอย่างนี้นะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคนะครับอ่ะลองประเมินดูได้นะก็ถือว่าเป็นคำถามที่ดีที่เราได้
ค่ะ
reflect กับตัวเองนะครับว่าไม่แสดงออกมันมีรายละเอียดปลีกย่อยอยู่ว่าเหตุผลมันคืออะไรนะครับผม
คืออยากจะอธิบายอย่างนี้เพิ่มเติมนะคะว่า
ครับ
คนที่จะประสบความสำเร็จและเป็นผู้นำเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เป็นนักร้องนักแสดง แต่เป็นคนที่ช่วยเหลือให้คนอื่นประสบความสำเร็จ นะคะ เป็นคนที่มีศรัทธามีบารมี เพราะฉะนั้นน้องไม่กล้าแสดงออกแต่น้องกล้ากระทำ และน้องใช้ action นะคะในการชี้นำตัวเองนะคะ ไม่พูดแต่คนเขาก็รู้ ผู้นำในประเทศที่เก่งๆ พูดไม่เก่งมีเยอะค่ะ แต่ด้วยการทำงาน การบริหารงาน การจัดการงาน เขาสามารถทำได้นะคะ เขาก็ประสบความสำเร็จได้
ครับ
ค่ะ
Action speaks louder than word นะฮะนี่ก็คือลงมือทำเลยนะฮะถึงแม้ว่าอาจจะสื่อสารออกจากทางปากไม่ได้นะฮะแต่ว่าเอาผลงาน
ใช่ค่ะใช่ การกระทำส่งเสียงดังกว่าคำพูด
การกระทำส่งเสียงดังคำพูดนะฮะขอบพระคุณด้วยนะครับสำหรับคำแปลนะฮะใช่เลยครับเป๊ะเลยนะฮะ
ค่ะ